จังหวัดน่านนะฮะที่ที่ว่าการอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานการมอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ 2567 ครับโดยมีนายภริศประภาสโนบลปฏิรูปที่ดินจังหวัดน่านหัวหน้าส่วนราชการและเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินร่วมพิธีนะครับซึ่งจังหวัดน่านมีพื้นที่เขตดำเนินการปฏิรูปที่ดินประมาณ 475,565 ไร่ครับครอบคลุมพื้นที่จังหวัดน่าน 15 อำเภอโดยดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรแล้ว 51,390 ราย 73,088 แปลงครับเนื้อที่รวมประมาณ 352,885 ไร่ครับ
ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สปก.น่าน ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเอกสารสิทธิสปก. 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรจำนวน 100 ราย 130 แปลง เนื้อที่ประมาณ 384 ไร่ค่ะ เพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ เพื่อสร้างโอกาสในการมีอาชีพ รายได้และความมั่นคงในชีวิต โดยรัฐบาลจะเร่งดำเนินการให้ประชาชนมีสิทธิในที่ดิน มีชีวิตที่มั่นคง พิจารณาเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะคะ สามารถนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งทุน ในการนำมาพัฒนาที่ดินและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ในระยะยาวค่ะ อย่างที่บอกว่าพร้อมกัน